ครับสวัสดีครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคม 2565 นะครับ เอาผมนครตะลอนวัวตอนนี้ยังอยู่ที่ตลาดอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็มาไก่พ้นๆแหละครับ เอามาพี่แหละครับมาจดตลาดควายแล้วครับมื้อนี้พุ่นนะครับตลาดควายไปอีก นะครับ เป็นคลิปที่3นะครับต่อไปเด้อเอาพาพี่น้องเบิ่งอีกนะครับไล่ไปจังซี่แหละครับเด้อเอาก็ขอพี่น้องติดตาม เบิ่งนะครับอาจจะมีหลายคลิปครับ เอาคลิปที่3เปิดอยู่ใกล้ๆของคุณพ่อเพิ่นเนาะครับ เอาเป็นแม่ลูกนะครับเนาะ
ครับแม่ลูก
เป็นแม่ลูก <laughs> เป็นลูกสาวลูกไส้ครับนี่
ได้ครับ
โอ้เป็นลูกไส้ด้วยนี่ ลูกผู้ใดครับนี่เคฟ
พริกแดงครับ
โอ้พริกแดง SK581
ครับ
<laughs> โอ้ลูกรอเด้อลูกรอ
สีก็แม่
ยังน้อยอยู่เนาะ
ครับ
เพิ่นได้2 เดือนบ่นี่
3 เดือนกว่า
โอ้3 เดือนกว่าเด้อเอาเป็นลูกไส้ครับเป็นเคฟ SK581 เนาะ
ครับ
พริกแดง
ครับ
พริกแดง SK581 เป็นลูกตัวที่2เพิ่นบ่
ลูกตัวที่2ครับ
โอ้ตัวที่2นะครับเด้อ เป็นลูกตัวที่2เพิ่น เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้63ครับ
63,000เด้อแม่เพิ่นสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
140ครับ
140เด้อลำตัวถือว่าเงาอ่างท้องใหญ่เด้อยังหนาอยู่ครับแม่ลูก2เด้อเอา ท้องว่างลูกยังน้อยอยู่ครับ เอานี่ครับ เครื่อง เอาบ่มีตำหนิแข้งขานะครับเนาะไม่มีเลย เอาถือว่าลูกสาวสมบูรณ์เลยสมบูรณ์เบื้องหน้าเพิ่นยังน้อยครับเชื่องเด้อแม่นี่เด้อ หน้าเลี้ยง <laughs> เอาถือว่าเชื่องเด้อหูสั่นๆผมจับก็ได้ครับเอาไผจับไผบากก็ได้หน้าเลี้ยงครับแม่นี่เด้อบ่มีตำหนิเด้อนมซีเอาถือว่าแข้งขาดีบ่มีตำหนิเอาแม่ลูกสองนี่เพิ่นยังสมบูรณ์อยู่ครับเอาถือว่ายังสมบูรณ์เด้อแม่นี่เด้อ หูก็หูเชื่องหน้าเลี้ยงครับ 63,000เนาะ 63,000ครับต่อรองได้เนาะครับเนาะ ผมขอเบอร์โทรนะครับ
098ครับ
098
4030
4030
559ครับ
559หมดคมเดียวบ่พ่อบ่
ครับมีคมเดียว
โอ้พ่อหยังก็ครับ
พ่อตุ๋ยครับ
พ่อตุ๋ย
ครับ
จากไสครับ
จากบ้านโน้นยิงสันลักเลียม
บ้านโน้นยิงสันตำบลลักเลียม
ตำบลหนองบัวครับ
ตำบลหนองบัวบ่ ลักเลียม
ครับเลียมก็ได้ครับบ้านเดียวกันนะลักเลียมน้ำมนต์
ลักเลียมน้ำมนต์เนาะ ครับเอา เบอร์โทรพี่น้องอยากได้อยู่ใต้คลิปนี่แหละเด้อครับเด้อ เอา ขอบคุณหลายพอเด้อโอ้แม่ใหญ่ๆเลย โครงสร้างใหญ่ๆเลย เป็นลูกคนบ่ครับบ่
ครับ
โอ้แม่ลูก
ครับลูกใหญ่แล้วครับ
ลูกใหญ่แล้วเนาะ เป็นลูกแรกเพิ่นบ่
ลูกแรกครับลูกแรก
เป็นลูกแรกเด้อเป็นลูกสาวใหญ่แล้วเนาะ
ครับผม
สูงแล้วสูง120
ได้อยู่ครับ125 26
25บวกเนาะ
ครับผม
125บวกเด้อ
ครับผม
เบิ่งลูกสาวครับเป็นลูกผู้ใดครับ
ลูกเป็นลูกทับบ้านๆครับ
โอ้เป็นลูกโค้มโตเนาะยังสวยขนาดนี้เลยลูกโค้มโตเด้อขอบหูดำเด้อครับเอาถือว่าได้เครื่อง คอดำเอาถือว่าผมเบิ่งลูกกันเด้อเดี๋ยวผมเบิ่งลูกกัน
แม่สูง
เอาลูกนะครับ125ขึ้นได้อยู่โค่นหางเครื่องดำเด้อหางยาวเลยอันนี้คือลูกสาวเพิ่นเป็นลูกแรกครับเด้อ เอาถือว่าสมบูรณ์แล้ว นั่นแม่เพิ่นเด้อแม่ลูกเปิดเท่าไหร่ครับบาทนี้
85ครับ
85,000ก็ถือว่าถือได้ 85,000เนาะ
ครับผม
ถือว่าถูกนะครับ 85,000เป็นลูกสาวเด้อท้องเพิ่นว่างบ่ครับ
ว่างครับผม
ลูกท้องว่างนะครับเด้อสูงเท่าไหร่ครับแม่ 155เด้อ
55ครับผม
เป็นบาซินบ่ครับบ่
ครับผม
เป็นบาซินสูง155บาซินนี่สิสูงเด้อ นะครับเบิ่งหูเบิ่งหูยาวเลยเป็นฮินดูบาซินนะครับหน้าคมๆนี่แหละเด้อ ถือเชื่องเนาะ
ครับผมเชื่องครับ
หน้าเลี้ยงเลยครับเด้อเอาพี่น้องมักสายหูยาวๆจังเชื่องเด้อ แม่ลูกเดียวครับท้องว่างแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
ครับผมมีตำหนิใส่ครับ
ร่ำตัวยาวเด้อบาซินนี่ยาวอยู่แล้วครับ
ครับง้อออกสี
ลูกเพิ่นก็ยาวเด้อสีแดงเลยลูกเพิ่นเด้อ หางยาวเด้อครับเด้อโค่นหางเครื่องดำครับเครื่องดำ เอาถือว่าหางยาวนะครับพูนลากดินเด้อ เอาลากดินครับลากดิน บ่มีตำหนิแข้งขาเนาะ รับประกันตำหนิแข้งขาเต้านมซีนะครับเด้อเอาถือว่าสมบูรณ์ ลำตัวยาวดีครับแม่นี่เด้อ ถือว่าลำตัวยาว โดกสวงดี เอาถือว่าสมบูรณ์ นาเขาคอกเลี้ยงเด้อ 85,000ถือว่ากัน ยังต่อรองดีบ่ล่ะ
ต่อรองได้แน่ครับ
ต่อรองแน่ๆเนาะเอาแม่ลูกเด้อครับเด้อ เอานี่ 85,000ครับที่ผมพอเบิ่ง 85,000เนาะล่ะเนาะ
ครับผม
ขอเบอร์โทรนะครับ
088
088
335
335
1565
1565เนาะ
ครับผม
ห้อยหยังครับ
พุทธครับ
ห้อยอุดจากไสครับ
หนองบัวโดนครับสมเด็จหมู่หนึ่งครับ
โอ้หนองบัวโดนนี่เนาะ
หนองบัวโดนนี่ครับสมเด็จหมู่
โอ้หนองบัวโดนใกล้ๆนี่
ครับผม
ตำบลสมเด็จ
ครับผม
อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เอาถือว่าสีแดงสวยเลยเด้อเอาพี่น้องได้ 85,000ได้ครับเด้อ เอาถือว่าบ่แพงครับโคมนี่เด้อเบอร์อยู่ใต้คลิป เอาพี่น้องได้เบอร์อยู่ใต้คลิปเด้อครับโทรมาหา พ่อเพิ่นเลยเด้อ
ครับผมครับผมครับ
ครับเอา ครับ ครับใกล้ๆนี่เนาะ อันนี้ห้องแฟนนั่นล่ะ เดี๋ยวมาทางพี่ก่อน มัดได้คมเดียวบ่ กินหนังอยู่ครับเดี๋ยวนี้
กินมาคือดิครับ
กินบักทุดิน เปิดเท่าไหร่แม่นี่
เปิดไว้27
27เป็นแม่ม่านบ่ท้องแรกบ่ แม่ม่านท้องแรกเลย 27,000 ทวนสูง 135
135 โอ้ยว่าไปเดาไปแล้วต่อ สูง108
<laughs> ประมาณ อันนั้นคือเสียงห้อยซิดเด้อสอดมา สถานีสอดแทรกมา เอา135ได้คือพอคุณว่าเอา135ได้จะดอกนะครับล่ำตัวดีเด้อเอาถือว่าดีอยู่แม่นี่เด้อ ท้องเพิ่นจักเดือนละครับท้องแรก
4 เดือนละ
โอ้4 เดือนแล้วตรวจท้องได้เลย
ตรวจได้เลย
ผสมไผมาครับบาทนี่
ผสมธรรมดาเขา
โอ้ผสมโค้มโตเด้อ4 เดือนแล้วครับถือว่าท้องแล้วล่ะแม่สาวท้องแรกเลยเอา เอาถือว่าสมบูรณ์เด้อ4 เดือนครับโค้มตัวมาเอาราคาเบาๆ 27,000เด้อแข้งขาบ่มีตำหนิ นะครับของพ่อสุกนี่ละวันน้ำมนต์เด้อ เบอร์โทรบ่ได้พ่อเบอร์โทรนี่
83
083
6644
6644
183
183นะครับเด้อ27,000ครับ
พ่อสุ
27,000ราคาเบาๆเด้อท้อง4 เดือนแล้วเอาพี่น้อง อยากได้กับเบอร์อยู่ใต้คลิปของพ่อสุข
ครับ
จากบ้านหยังก่อน
นามนซิตี้
บ้านนามนซิตี้
คือบอกคือ
อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
อันนี้ห้อยซิดเสียอะไรได้ยังมากมื้อนี้
สุกไฟหวาน
แต่ยังมา
เจ้าของงัวกับสุกแต่ว่าพองัวต้องสุก
มาทางพี่ก่อน เฮ้ยดา เหลือบ่มื้อนี่ โอ้เหลืออยู่ไสครับ อ้าวเอาขึ้นเลยแม่สวยๆแม่ลูกตัว
ของห้างไอ้
ฮะ
เจ้าของห้าง
เอาห่างๆนี่แหละ เอาแม่ลูกไส้เนาะ
ครับ
เป็นลูกสองเพิ่นบ่
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองเป็นลูกไส้ด้วยครับเปิดเท่าไรครับแม่ลูก
นี่28
สีเพิ่นเกือบขีดตมหรือมันสีนี่บ่
สีนี่ครับสี
เพิ่นสีหยังครับ
ขี้เถ้า
สีขี้เถ้า สีขี้เถ้าเด้อครับเด้อบ่ได้เกือบขีดตมมาเด้อแม่เพิ่นเด้อ อันนี้เป็นลูกไส้ตัวที่สองเนาะ
ครับ
อ่างท้องเพิ่นนี่ไงนี่ท้องว่างอยู่เนาะ
ต้องว่างครับ
แต่ว่างัวอ่างใหญ่เด้อครับเด้อสูงประมาณจัก130ได้บ่
ครับ
130กินยาดีเนาะ
อย่าเพิ่งเอาครับ
เบิ่งเอาเด้อหน้าเลี้ยงเด้อครับ อันนี้คือสีมน สีขี้เถ้า บ่แม่นเกือกตมนะครับเด้อนี่เด้อแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อ นะครับของพ่อใหญ่ดาเอาเป็นงัวเลี้ยงครับเอาพี่น้องก็ เอาไปเลี้ยงเขาคอกเลี้ยงคอกหยังให้ลูกดีครับกินยาดีครับเนี่ย กินยาดี ไม่มีตำหนิ ยาบ่มีตำหนิเลย นี่ลูกบ่ได้ลูกไส้ได้เลยครับ นะลูกไส้
โอ้ย โอ้ดูนะ
ตอนใดก็
ได้มันคุ้นขึ้นไงเนี่ยเนาะ
คนเก่าไว้เดี๋ยวก่อน
ไปกันยังไงไปกันยังไง
นั่นใบไปให้เราเสียไร
<laughs> เปิดเท่าไหร่ก็ยังได้นี่
ได้ครับ
20,000เท่าไหร่ก็
28ครับ
โอ้ 28,000นะครับแม่ลูกเด้อ เสนอตัวใดครับบัดนี้
แม่ลูกนี่นะครับนี่
โอ้แม่ลูกนี่บ่
ครับ35คมนี่
โอ้ 35,000แม่ลูกนี่ ลูกตัวเมียเนาะนี่เนาะ
ลูกตัวผู้ครับ
โอ้ลูกตัวผู้กันเหี่ยวจักๆอยู่
มีแต่ของห้างของผม
โอ้ บ่ห้างละ บ่ห้างละลูกไส้เนาะ
ครับลูกชาย
ลูกสอง
ลูกสองแม่ท้องมีแล้ว
แม่ท้องแล้ว
ครับ
จักเดือนแล้วครับแม่
ว่าอยู่ว่า4 เดือนแล้วครับ
โอ้4 เดือนโค้มตัวบ่ครับบ่
เขาก็โค้มตัว
โอ้โค้มตัวเนาะแม่นี่ก็ประมาณ130เนาะ ความสูงเพิ่นเด้อ
35
35บ่ครับ เอานี่เป็นลูกไส้ตัวที่สองเนาะ
ครับ
เอาลูกในท้องตัวที่สามเด้อ ตัวที่สามเป็นโค้มตัวเด้อครับเด้อ เอานี่ เขาเพิ่นข้างหนึงเพิ่นเปิดไม้เนาะ
ครับ
เปิดไม้บ่มีตำหนิแข้งขา 35,000เนาะ
ครับ
แม่ลูก
บ่มีครับ
บ่มีตำหนิ
มีแต่ว่าเขาหลุด
มีเขาหลุดเป็นจังหน่อย
ครับ
เอาเพิ่น
มันงัดรถครับ
โอ้มันงานรถ แต่แม่นต้นไม้เขาเอิ้นว่าเฮ็ดเสา ตัดเฮ็ดไม้เลย
ครับ
เอาลูกไส้ได้ครับเด้อ 35,000ครับแม่นี่เด้อ เอาของพ่อเจดาแม่นาง
ครับครับ
ตัวใดครับบัดนี้ ยายดาว่ามีแต่ของห้างเหรอ แม่นี่ก็แม่นบ่ล่ะ ตัวไหน ตัวไหนนี่นาง
ว่านี่แม่นตัวนี้
มื้อนี้ยายดาออกกันแล้วเด้ โอ้เราออกมาจากพุ่นเด้มื้อนี้ นี่บ่นี่บ่
นี่ตัวนี้
โอ้เปิดเท่าไหร่ยายนางนี่
เปิดอยู่ 23,000ไอ้
23,000ราคาเบาๆเด้อแม่สาวเนาะ
บ่
แม่สาว
แม่สาว
แม่สาว 23,000ราคาเบาๆสูงประมาณจักร้อย
125
150แต่ว่าโค้งเพิ่นสุดจังหน่อยเนี่ยเนาะ
แม่น
มีโค้งสุดมีโค้งสุด มีโค้งสุดข้างเดียวเนาะ
แม่นมีตำหนิบ่มีละ
มีข้างเดียวเนาะ
สอง
โอ้เป็นทั้งสองเลย ยายสุกเอายังไปนั่น ว่ายายสุกมาเอายังไง เอาตำนี้อยู่ที่โค้งเด้อโค้งเพิ่นสุดครับแม่นี่เด้อ เอาราคาหูยาวตัวนี้ สวยเลยเด้อหูยาวแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
มีตำหนิแข้งขา
ไม่มีตำหนิเด้อแข้งขาเอา 23,000เครื่องดำ 23,000ต่อรองกันได้ 23,000ครับ เมื่อแต่บ่เนี่ยนะ
เบิดแล้วค่ะ
แม่นี่เด้ บ่แม่น เบอร์เดิมเนาะยายนางเนาะ
จ้าเบอร์เดิม
ไปเจ้าบ้านได้3ตัว
ครับ เบอร์เดิมด้วยนี่
จ้าเบอร์เดิม
ยายนางด้วยนี่
จ้า
เบอร์เดิมจากบ้านภูเงิน
บอก
เอายายดาออกคลิปก็ได้มื้อนี้นี่เด้อครับ <laughs> สีแดงๆนี่แหละเอาทั้งหลังก็ได้
เขากับลูก
เอาทั้งหลังก็ได้ เอาขอบคุณหลายเด้อพ่อยายดา
50เพิ่น50
เจ้าไปอยู่บ้านจัด ไปประจำบ่
ไปประจำวันจันทร์
เพราะว่าเขาได้หัวเหลือไป แม่ขาวแม่3ตัวนั่นเลย
ครับ
ยาย
มีหรอครับแม่ใหญ่นี่
แม่ขาว
โอ้แม่ใหญ่ขาวบามันขาว
3ตัวนะครับเลี้ยงกันเลย
เลี้ยงกันเลยเปิดเท่าไหร่ครับนี่ โอ้แม่บามันใหญ่นี่เปิดเท่าไหร่ใหญ่
เปิด47จ้ะ
47,000เนาะ
ส่งฟรีเลยจ้ะ
47,000
ค่ะ
ส่งฟรี
ค่ะ
เพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ได้ลูกสองตัวจ้ะ
ลูกสองตัวแยกไปหมด
ค่ะ
ท้องว่าง
ค่ะ
สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
140บวก
140บวกเนาะลำตัวมันยังยาวเนาะ
จ้ะ
บามันขาวเด้อครับเด้อ ลำตัวยาวอ่างท้องใหญ่ดีเด้อแข้งขาใหญ่เนาะ
จ้ะรับประกันจ้ะ
รับประกันเด้อหูยาวเสมอป่าเด้อครับ เอาถือว่าโครงสร้างเพิ่นใหญ่เด้อ เอาถือว่าสมบูรณ์แข้งขาใหญ่ครับเบื้องไทยเพิ่นจังน้อยก็ได้ โค่นหางใหญ่ตัวนี้เนาะ
จ้ะงามอยู่จ้ะ
โค่นหางใหญ่ง่ายไปเด้อแล้วยาวพร้อมเนาะ
ค่ะ
โอ้นะครับเด้อ ถือว่ายาวเด้อถือว่าสมบูรณ์เครื่องแดงๆอมดำๆเด้อเบาๆเนาะ 47,000
ราคาเบากระเป๋า
47,000ราคาเบากระเป๋าเนาะ
จ้ะ
เอาแม่ต่อไป
แม่ต่อไปแม่นี่จ้ะ
แม่นี่ 47,000คือกัน
ค่ะ
แม่นี่ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
คือกันจ้ะ
สองคือกันเนาะท้องว่างอยู่คือกันเนาะ
ผสมจ้ะ
เออเพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
ซ้ำกันจ้ะสูงซ้ำกันเอ้ยตัวนี้สูง140ละ
140เนาะ
ค่ะ
140เด้อเป็นลูกแม่ลูกสองแยกไปคือกันเนาะ
แม่นจ้ะ
ท้องว่างเนาะแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะแม่พิน
ค่ะบ่มีตำหนิค่ะ
บ่มีตำหนิเด้อเอาพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ครับโค่นหางเด้อเครื่องดำแม่นี่หางยาวเด้อแข้งขายาวดีครับเอาถือว่า โครงสร้างใหญ่สูงอยู่ครับแม่นี่เด้อ
ค่ะ
เอา ตัวที่สามต่อไปเลยเนาะเนี่ยนะ
จ้ะ
แม่พินเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเบิ่งหูหน้าเพิ่นก่อนครับหูเสมอปากเด้อ
ดีงาม
หูเสมอปากขอบหูดำนี่นะครับเอา นี่นะครับสวยๆเด้อ เอา 47,000ครับ 47,000บ่มีตำหนิแข้งขา ดูกสวงดี บ่มีตำหนิสีข้าวเปลือกเลยครับเด้อ เอาแม่นี่บ่นี่ แม่นี่เปิดเท่าไหร่แม่พิน
เปิดไว้65จ้ะ
65เนาะ
3 เดือนแยกลูกของเศร้า
ท้อง3 เดือนแยกลูกมือเศร้าเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วครับ
ค่ะ ได้ลูกสองตัวจ้ะ
ลูกสองตัวตัวที่สามในท้อง
จ้ะ
ผสมไปครับตัวที่สามนี่
ผสมประกันKS68จ้ะ
เทพ68ในท้อง4 เดือนแล้ว
3 เดือนจ้ะ
โอ้3 เดือนประกันท้องตรวจท้องแล้วเลย ประกันแล้ว สูงเท่าไหรครับแม่นี่
สูง150ดอก
150เนาะลำตัวยาวเนาะ
ค่ะ รับประกัน
ทั้งใต้ได้เนาะ เอาถือว่าได้เนาะหางยาวเด้อแม่นี่ก็ได้ หางยาวเครื่องดำครับ เครื่องดำโค่นหางใหญ่ เอา
กินยาดีค่ะ กินนอดใบยะลาบ <laughs> กินยาดีงาม
กินยาดี เป็นหูกระทบบ่แม่
ค่ะหูกระทบค่ะ
เป็นหูกระทบ อันนี้ผสมบ่นี่บ่
ค่ะนี่
โอ้กาเลส68เนาะ
ค่ะ
ในท้องเพิ่นเนาะ
ค่ะ
กาเลส68จักเดือนแล้วก็3 เดือนกว่า
3 เดือนค่ะ
เป็นท้องตัวที่สอง
บัวจ้าตัวที่สาม
โอ้ สามแล้วเนาะสามแล้ว
จ้ะ
ตัวที่สามแล้วเลยครับเด้อเอาถือว่ายังเนื้อหนังเพิ่นลำโตเพิ่นยังสดอยู่เด้อลูกสองนี่ยังสดยังสดตัวที่สามในท้องเค68เอาถือว่าสมบูรณ์ หนาเรียนนะครับ เป็นหูกระทบเด้อหูยาวๆเด้อ50,000เท่าไรก็60,000เท่าไรก็แม่ 65,000เด้อแม่นี่เด้อ 65,000นี่ไปส่งให้ฟรีนะครับเด้อ ไปส่งให้ฟรี 65,000เนาะ เอาบ่มีตำหนิหยังเนาะ เอาแม่พินเบอร์โทรเลยครับบัดนี้
065
065
572
572
3795
3795 สามตัวนี่เนาะ
ค่ะ
ท้องทั้งหมด ทั้งสามนี่เนาะ
ท้องว่างสอง
โอ้ท้องว่างเนาะสองตัวเนาะโอ้ผมก็
ติดท้องหนึ่งค่ะ
หลงหลงลืมๆเลยท้องว่างเนาะแม่น่ะเนาะได้ลูกสองมาท้องว่างเอา
ค่ะค่ะ ค่ะ
แม่นี่เนี่ยลูกสองแต่ว่าตัวที่สาม K68
ตัวที่สามไม่ท้องจ้ะ
<laughs>
ตรวจท้อง
เอาขอบคุณหลายเด้อแม่พินเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณหลายเด้อแม่พินจากอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อ โอ้ย
ออกช่องเจ็ด
ลืมยายใสด้วยหาคนบ่เห็นเมื่อกี้แล้วยางไก่
ตัวนี้ละ
ตัวนี้ล่ะแม่ลูก ลูกสีแดงดีเลยขอหูดำๆ60ถ้วน60ถ้วนเนาะ
60 60 ต่อได้ครับ
ต่อได้60ถ้วนเป็นลูกแรกลูกสอง
ลูกลูกที่แรกลูกสองนี่แหละลูกสองนี่ตัวสองนี่แหละ
โอ้ตัวที่สองเนาะท้องเพิ่นว่างเนาะ
ตัว ว่างอยู่
ท้องว่างตัวที่สองเด้อนี่เชื่องเชื่อง นะครับ
ลำปีจังน้อยเศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้วเดี๋ยวมันแตกคือบ่ล่ะนี่
โอ้เป็นลำปี เศร้าแล้วเนาะ เศร้าแล้วเด้อเป็นลำปี
แตกคือ บ่ล่ะนี่
เศร้าแล้ว
แตกบ่ล่ะ
เป็นเจ็ดแล้วเป็นเจ็ดแล้ว
มันจะจับเจ็ดแล้วเศร้าอย่างเดียวเลย
เป็นลูกสาวเด้อ เป็นลูกสาวลูกสาวเพิ่นครับเป็นลูกแรกเด้อนี่แม่เพิ่น สูงเท่าไหร่แม่เพิ่นนี่
บอกว่านะ
แม่เพิ่นนี่สูง
อย่างนี้ก็ลูกบักกาเล็กลูกบักกาเล็ก
โอ้นี่บ่ลูกกาเลสบ่
นี่ละนี่ละลูกกาเล็ก
โอ้ลูกกาเลส K68 เด้อครับเด้อนี่เด้อ
6 8นี่ละ
เอานี่นะครับ เพิ่นเป็นลำปีแต่ว่าเศร้าแล้วล่ะ
เศร้าแล้ว
กาเลส K68 ครับเป็นลูกสาวเด้อเป็นลูกแรก ลูกสองเพิ่นเนาะ
ลูกสองลูกสอง
ร้อยเท่าไหร่แม่เพิ่น ความสูง
ความสูงบ่140ผมบอก
140เนาะ
โอ้ย
ลำตัวยาวเนาะแม่นี่เนาะ ลำตัวเพิ่นยาวเด้อนี่ลูกเพิ่น
โอ้ยยาวของสวยของสวย
ของสวยเลยมันนี่ของใหญ่ใสเป็นของสวยเลย
เอาออกหน้าเจ้าของมันก็สิออกซ่องเจ็ด
<laughs> 60,000ถ้วนบ่มีตำหนิเนาะแข้งขาเพิ่นเนาะ
บ่มีประกันบัด
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเพิ่นกันเด้อ
เอาใส่หน้าโกโก้หน้าโหนกดี
นี่ หน้าโหนกหน้าโหนก
หน้าโหนกดี
หูเสมอปากเด้อขอบดำๆนี่ล่ะหูเพิ่นเด้อ
นาโน
หน้าโหนกหน้าโนน
นาโนนาโนนาโน
นาโนนาโนน คือเพ่งประเทศลาวเนี่ยบ่ เอาเปิดไว้ที่60,000
60,000
60,000ถ้วน
60,000ถ้วนต่อได้
แต่ต่อรองได้
ต่อได้อ้าว
เบอร์โทร
062
062
184
184
9013
9013
เจ้ายกโป้เลย
<laughs> พ่อใหญ่ใสคนเดิม
ออกซ่องออกซ่องเลยมันออกซ่องเลย
พ่อใหญ่ใสคนเดิม
ออกซ่องเลย
ไม่เปลี่ยนแปลง 68ครับลูกสาวคนเอา60,000นะครับเด้อเอา ต่อรองได้ของพ่อบ่นี่ ของพ่อบ่
ขายแล้วครับ
โอ้ขายแล้วครับยังบ่ครับตัวที่บ่ขาย โอ้ขายหมดแล้วเนาะ อ๋อขอบคุณหลายครับ โอ้อยู่ครบเลยเนาะมัน อีก ห้อยสีไปจะใส่
คุณห้อยสีแบบเส้นเงินเขาอยู่
เปิดจักบาทห้อยลี
47,000ครับ
47,000นะครับเด้อ อันนี้ 47,000 สีม่วงบักตาลเนาะ
เขาเอิ้นบาบดครับ
โอ้บาบด
ครับบาบด
บาบดสีบาบด
ครับงัวบดนี่นะครับ
โอ้งัวบดงัวบดเนาะ งัวบดสวยๆเลยหน้าตาเพิ่นเด้อเด้อปึ๊บ ขอบหูดำๆเอาถือว่าเชียงหูยาวเด้อครับเด้อเสมอปากนะครับลื่นปากไปหน่อยนึงเอาเล็บดีแข้งขาดีบ่มีตรงนี้แม่นี่ยาวดีเด้อ เอาถือว่าสมบูรณ์เป็นแม่สาวที่สมบูรณ์แม่นี่เด้อ โครงสร้างดีเนาะ
ดีครับดีงัวปีกว่าครับ
ปีกว่าเนาะ
ปีเต็ม
ถือว่าโครงสร้างดีเด้อครับเด้อเอาแข้งขาบ่มีตำหนิ เอาบันท้ายเพิ่นก็ได้ครับบันท้ายเด้อ โคนหางใหญ่เด้อครับเด้อโคนหางใหญ่เครื่องดำหางยาว นะครับแม่โบดแม่สาวโบดนะครับแข้งขาบ่มีตำหนิลำตัวดี อ้าว นี่ครับ 47,000 47,000เนาะ อันนี้แม่ลูกป่ะครับบ่
ว่าครับแม่สาวต่างหากครับ
โอ้นี่แม่สาวบ่ โอ้เปิดเท่าไหร่แม่สาวน้อยๆนี่
7,000ครับ
ฮะ โอ้ 27,000 แม่สาวน้อยสีแดงเลยเด้อ เอาใส่เมาสวยๆนี่นะครับสูงประมาณจัก115ขึ้นเด้อ 27,000ไม่มีตำหนิใดๆ นะครับยังเป็นแม่สาวน้อยเอาพี่น้อยอยากได้เด้อ เบิ้งหน้าเพิ่นจักหน่อยก็ได้ครับ เอาผมถ่ายหน้าเบิ้งนี่ นะแม่สาวน้อยหน้าเพิ่นนะครับเด้อเอาถือว่าสวย 27,000ครับแม่นี่ 27,000แม่นี่แม่นบ่
แม่นครับแม่น
เท่าไหร่ครับแม่นี่
ไว้ 39,000
แม่แยกลูกบ่ครับบ่
แยกลูก
แยกลูกได้ลูกเดียวแยกไปแล้วเนาะ 39,000นะครับเด้อเอาราคา
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับเชื่องครับแม่นี่เนาะ หูเสมอปากลำตัวเพิ่นยาว แต่ว่าอาจจะเป็น น้ำเลี้ยงเพิ่นไปคุ้นเอาเนาะ
แยกลูก
แยกลูกแยกลูกไปเนาะแม่ลูกเดียวแยกไปเลย แยกไปเลยสูงเท่าไหร่ครับ140ขึ้นบ่
บอกอยู่ครับ
140บวกเด้อเอาถือว่าโค้งสั่งดีลำตัวยาวเด้อแม่นี่เด้อ เอานี่ครับโอ้ นี่หน้าคมๆครับหน้าคมๆอ๋อหน้าคมๆเรียบดีเด้อ เอาถือว่าสมบูรณ์ เอานมดีเด้อครับเด้อ เอาไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้น โคนหางหางยาวครับ หางยาว เอา เท่าไหร่ก็แม่นี่
39ครับ
39,000นะครับเด้อเอา 39,000แม่ยังลูกท้องว่างเด้อเอาพี่น้อยอยากได้เบอร์อยู่ใต้คลิป 39,000แยกลูกไปเมื่อกี้นี่ท้องว่างนะครับ แม่นี่เลยครับบาทนี่
47,000
47,000 ลูกสติงเล่201ปีกว่าได้ครับเด้อบ่มีตำหนิเด้อย่างให้เบิ่งแม่สาว ถือว่าสมบูรณ์ครับนะเนื้อหนังเพิ่นเนื้อสีแดงนะฮะสติงเล่214สีแดงเนื้อหนังเพิ่นแน่นนะครับเด้อ แน่นสูงเท่าไหร่ครับ
สูงอยู่ว่า30กว่าอยู่บ่ครับ
งัวแม่สาวนี่เพิ่นสิเบิ่งความสูงเด้อสำคัญคืองัวแม่สาว
เหยียบที่นะครับ
บ่ครับ135ขึ้นเนาะ135บวกเด้อเอาถือว่าโครงสร้างดีสติงเล่201ครับ นี่ครับโค่นหางเด้อเอาเครื่องดำครับหางยาวเด้อ เอาเพิ่นยังหน่อยอยู่ครับถือว่าสมบูรณ์เพิ่นใหญ่เป็นหนาสีแดงครับ เอาสติงเล่201ถือว่าประกันได้ครับ พ่วงเป็นสายพันธุ์ของเพิ่นนะครับเด้อ เอา ไม่มีตำหนิใดๆเนาะ
ครับครับ
50,000
47,000
โอ้47,000ผมเอา50,000มาแต่ใส่ท่าน
อยู่หันละเอาอยู่นี่แหละ
47,000นะครับแม่นี่เด้อ เอาสวยๆลูกสติงเล่201ครับเอาทั้งหมดทั้งส่วนเบอร์โทรของห้อยลี เบอร์เก่าเบอร์เดิมคือ
091
091 091
370
370
5524
5524เบอร์เก่าเบอร์เดิม ห้อยลีคนเดิม เอาโทรมาเลยเด้อเบอร์อยู่ใต้คลิปครับเอา รับประกันได้เลยการไปส่งก็คุยกันเพิ่นไปส่งให้เด้อ
ครับครับ
เด้อไปส่งให้เรื่องส่งไว้อยู่หาครับห้อยลีนี่ คุยกันได้นี่ไปหมด เอา สวยๆเด้อ
ตัวนี้ไงผม
เอาตัวนี้ก็แม่นบ่ครับผม
ว่าห้องพอแล้วนั่งอยู่
เอาบ่ โอ้ยพุ่นที่แรก ถ่ายอยู่แรกถ่ายเราแล้ว ผมถ่ายอยู่ทางเขา
ใช่แล้วโอ้
ของห้อยสีปล่อยไปแล้วบ่
ปล่อยไปแล้ว
ตัวอยู่หันไหม ปล่อยแล้วเนาะตัวสวยๆขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อเอา พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับก็จะลืมนะครับเด้อกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้นำเลยนะครับเด้อขอกำลังใจจากพี่จากน้อง ทุกๆท่านครับขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับสวัสดีครับ